เฮ้ยหมดเวลาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ก่อน
ถ่ายก็คือสองรอบหมดแล้วใช่ไหมรู้สึกว่ามันมันมันเร็วไปหน่อยแบบเหมือนเรา timing ในการหามันน้อยลงผมว่า ตอนตัดมันจะแบบอืม
แต่มันดึกแล้วนะ
อย่างน้อยอย่างน้อยเราเราเรายังมีอีกอันนึงไว้แบบ อาจจะเอาไว้ตัดสลับอะไรนี้ไหม
เผื่อ วิ่งมาว่า
อีกสักหน่อย
อีกสักหน่อยนะ
สักหน่อยสักเกม
เพราะยังไงมันก็หาลืมแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวถ่ายถ่ายรอบนึงถ่ายถ่ายเอหาพี่อ่ะมันมันไวไปเมื่อกี้ และรอบต่อไปครับผมเราจะทำการเล่นนะครับโดยให้ทีมงานเป็นคนหาผมนะครับ ใครที่หาผมเจอได้เงินไปทั้งหมด ห้าพัน บาทนะครับผมอ่า นะฮะก็มีเวลานะฮะหาคนเดียวอาจจะต้องหาใช้เวลาน้อยหน่อยนะฮะหาห้านาทีนะครับมีเวลาหาห้านาทีแล้วก็มีเวลานับสามนาทีถอยหลังนะครับให้ผมไปซ่อน โอเคไหมเดี๋ยวผมไปซ่อนตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวทีมงานหาใครได้ใครเจอนะครับไป ห้าพัน นะครับโอเค
เจอพี่
เจอพี่เจอพี่เจอพี่ไปแล้วทุกคน เจอกัน
พี่ไปก่อนเลยผมครับ
ห้าพันต้องเป็นของผม
พี่ว่า ต่อให้ ฟุตเทจมันก็ไม่พอดี งั้นก็ ทิ้งพี่มันไม่แน่พี่มันไม่แน่
ทิ้งพี่แกล้ง
ทิ้ง
แกล้ง
ทิ้งไว้เลย
ทิ้งไว้เลย
ทิ้งเลย
ทิ้งกี่ทิ้งกี่นาทีพี่
ทิ้งเลย
ทิ้งเลย
อ๋อ
ใจร้ายจังวะ
ก็คือก็คือเราก็นับเวลาแล้วก็ว่าจะหาแล้วเราก็ทิ้งพี่เราก็ขับรถออกไปเลย
เอาจริง
พี่
บ้านร้างนะพี่
อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
พี่แกไม่กลัวอยู่แล้วไง
พี่พี่เคยแกล้งคนอื่นไว้ลองดูบ้าง
สักหน่อยมั้ยล่ะ
เอาเอา กูเอาด้วยกูเอา
แค้นอะไร
กูเอาด้วยกูเอาด้วย
เอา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 ด้วยเฉย
ชอบชอบ
ไม่ไม่ไม่ มันเป็นเรื่องของฟุตไม่พอ
นี่เราก็ทิ้งไว้นี่เลยพุทธไม่พอไม่เพอช่างแล้ว เน้นทิ้งเน้นเน้นหนุกสนุกอย่างเดียว
แค้นบ่อนรกใช่ไหม แค้นบ่อนรกใช่ไหมเนี่ยถ้าเป็นผมผมอะเมื่อกี้พอนาผมไม่ได้เล่นอะผมยังกลัวเลยอะแล้วแบบ
เร็วๆเร็วๆตอนนี้มันหายใจไม่นาน
ถ้าถ้าเราปล่อยเป็นบ้าได้เลยนะพี่
ลองดู
พี่มันโหด
ได้เวลาหาแล้วพี่
เอาหน้าหน้า
จริงดิ
เอางี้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 เออ
พี่ไม่กลัวหรอก
เชื่อกูเชื่อกู
พี่กลับไงอะ
ไม่ เดี๋ยวเขาก็หาทางกลับได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนับว่า จะหาแล้วนะแล้วก็จังหวะที่กูนับอ่ะทุกคนไปเก็บของ เก็บของขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวรอรอกูด้วยนะ อย่าทิ้งกูนะรอกูด้วยแล้วก็
เออทิ้งพี่ก๊อฟดีกว่า
นับเสร็จบอกเริ่มหานะแล้วกูจะวิ่งออกไปแล้วก็ขึ้นรถไปเลย
เอารถเข้าไปด้วย
ไปไปหมดเลย สามสิบวิ
เชี่ยแล้วอ้าว อะไรเนี่ย
ไม่เหมือนที่คุยกับกู อะไรวะเนี่ย
ผมจะซ่อนในนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะเอา อันนี้ปิดไว้ ซ่อนตรงนี้นะทุกคน
สิบเก้า แปด สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มหาได้
เชี่ยกูจะอยู่ก็อยู่ไม่ได้กูกลัว
มาสิพี่ต้น อุ้ยอะไรอะ
ปักตีน
อุ้ยไปหมดแล้วอุ้ย
ไอ้เชี่ยพี่บี้เรา
ต้องกลับแล้วพี่ไม่มีรถกลับผมไปก่อนแล้ว
ไอ้เท่
พี่
พี่บี้อยู่ข้างบน
เออพี่ไปก่อนไปก่อนไปก่อน อุ้ยแกกลับยังไงอะ
จริงๆวันนี้มันอากาศเย็นนะครับแต่ในนี้มันแบบ ร้อนๆนะ
แถวนี้รถหายากด้วย
ไม่มีดีกว่าจะใช้คำว่าหายาก
แก๊ปไงแก๊ปไงไม่มี
แก๊ปไม่มีม่วงเช็คแล้วเมื่อกี้ไง
จริงเหรอ
ก็ไอ้ม่วงเช็คแล้วไม่มีแก๊ป
กูไม่รู้นะอยู่จังหวัดไหนไปแล้ว
ใครจะมารับสมมติพี่ไปแก๊ปพี่จะเข้ามาไหม
เชื่อกูรู้สึกผิดเลยว่ะไม่ทันแล้วออกมาแล้วอะ
ทุกคนครับตอนนี้ ผ่านมาสิบนาทีแล้วนะครับ ทีมงานยังไม่เจอผมเลยครับ หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ออกไปนะครับทุกคน เฮ้ยหมดเวลาแล้ว เฮ้ย หมดเวลาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนหมดเนี่ย ก่อน
รับ รับก็สวย
อันนี้คือเราจะไปต่อเลยใช่ไหมพี่กลับเลยใช่ไหม
กลับเลยกลับเลยเนี่ยอันนี้รอให้เข้าห้องน้ำกันเสร็จ
ตายแล้ว
ก่อนไม่รับสายผมนะครับ ออม อืม
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกค่ะ There is no acknowledgement.
กำออมไม่รับนะครับ เวรละเวรแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว ผมเนี่ย โดนแล้ว โอ้โห โอ้โห ชัดเจน พี่ ฮะ อะไรนะ ไปแล้วเหรอ เอา เวลขอบคุณมากครับ
เอาใครเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
รองเท้าผม เวลโอ้โห โอ้โห หนักเลยหนักเลย โดน เวนเอ้ย อืม โอ้โห ปทุมด้วย จะมีรถไหมเนี่ย โอ้ย ก่อนนะไอ้ก่อนอยากไกลเลยทุกคน เดี๋ยวผมเรียกแก๊ปก่อนนะครับ แท็กซี่ไม่มีเลยอะตรงเนี้ย อืม โอเคพี่เท่าไหร่นะพี่
ห้าร้อยหกสิบสามบาทครับ
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับพี่
ครับผม พร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมหน้าพร้อมตา ฮะ
กินกินหมูกระทะ
พี่หิวเปล่าหมูกระทะเปล่า
กินหมูกระทะกัน
นี่ผมทำรอพี่เลย
เออ
ตั้งเตารอพี่อยู่นะครับเนี่ยไม่ต้องถ่ายแล้วพี่
เออไม่ต้องถ่ายแล้วพี่กินข้าว
ทำอะไรไว้เดี๋ยวอย่าพึ่งทำอะไรไว้
อะไร
จะพาย
ทำอะไรกับพี่กินข้าวกินข้าวไม่อย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากมันผ่านมาแล้วกินข้าว
ใครใครทำอะไรพี่พี่
เออใครจะทำอะไรพี่ได้โอ้ผม
ไอ้กอน แล้วเรานั่งรออยู่บนตึกอะนะ
ไม่มีใครเรียกพี่เหรอ เฮ้ยผมมาอีกคันนึงผมไม่รู้เรื่อง เออ
อันนี้คือสั่งหมูกระทะเรา
ใช่ใช่เนี่ยนี่คือสั่งเนื้อพี่เลยเนี่ยเออเลี้ยงกองไง
ทำไมพี่มาช้ายังอ่ะตั้งนานแล้วเนี่ย
เนี่ยเขาก็รออยู่ว่าพี่พี่
โอ้ยไอ้กันเราจะรู้เหรอว่าออกมาแล้วมาช้าดีกว่าจะออกมา รถมันไม่มี
ถึงกับหมูกระทะมาแล้วดูดิเนี่ยรอกิน
หมูกระทะเนี่ยเนี่ยทำมาเนี่ย
เตาไหม้แล้วเนี่ย
เตาไหม้แล้วรอพี่บี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอพี่บี้เนี่ย
คือไม่ไม่แบบ รู้สึกผิดหรือแบบ
เรา กูใส่แล้วไป
คือยังไงไม่ไม่ไม่รู้สึก
ผมผมห้ามพี่กรณ์แล้วแต่มันก็หิวด้วย
พี่กรณ์บอกไง
พี่บี้อะไรครับซีโซตา
เดี๋ยว อันนี้โทรไม่รับ ทำไมโทรไม่รับสาย
อ๋อผมปิดเสียงพี่ตอนถ่ายอ่ะผมเลยไม่รู้มาเห็นอีกทีนึงเนี่ยเพิ่งเห็นเมื่อกี้ว่าพี่โทรมารับก็สวยรับก็สวย
ไม่โทรกลับซะด้วยเห็นเมื่อกี้แต่ไม่โทรกลับ
แล้วไม่โทรกลับ แล้วไม่สงสัยเลยทำไมพี่ไม่อยู่บนรถ
ไม่ไม่สงสัยคือคิดว่าเดี๋ยวก็เจอพี่ไงก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันที่ออฟฟิศก็ได้
ทำไมออมไม่เปิดเครื่อง
ก็เบอร์ออมเปลี่ยนอยู่อ่ะ เบอร์ออมใช้ไม่ได้อ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรพี่อย่าเครียดเลยมากินหมูกระทะ
ใช่กินเลยกินหมูกระทะกินหมูกระทะ
เป็นไงบ้างพี่
โอ้ยเรียกโกโก้เลยโอ้ย
คุณเลยคุณ
อ่าพี่กรณ์จัดการเลยพี่กรณ์ตัวใครตัวมันแล้ว
เห็นไหม
ไปนั่งไกลเลยก่อน
ไปเลยไกล
ไกลเลย
พี่ไม่ดูเดี๋ยวพี่ไปดูคลิปตอนตัดต่อนะจะได้ที่จะได้รู้ว่าใครว่าเป็นคนวางแผนทั้งหมด
ไม่คือถ้าสมมติมันโบกแท็กซี่ง่ายมันไม่อะไรเรียกแก๊ปกว่าจะมา
ไปไกลมากเลย
โอ้สับตา
ที่ที่คุณบนรถเขาบอกว่าเขาอยากเอาคืนเพราะว่าพี่บี้แกล้งเอาแฟนเขามา
เอาคืนว่างั้นเถอะ
ไม่รู้เรื่องแล้วตอนจับตามมาใครมันคนคิด ใครมันคนคิดอยากรู้จริงๆใครมันคนคิด
พี่กรณ์ทวงเงินต่อพี่ได้รางวัลนี่เมื่อกี้
อ๋อห้าพันใช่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 ห้าพัน
โอ้โห
เอาตังค์
เอาตังค์ ครั้งแรกกับรองเท้าบี้เดอะสกา X Go City สีน้ำตาล พื้นนุ่ม ใส่สบาย เสริมขอบพิเศษไม่กัดเท้า สวมง่ายไม่ต้องผูกเชือก โดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้วยดีไซน์พิเศษปักลายทอง Limited Edition จำนวน สองพันยี่สิบ คู่ ในราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสกาช็อป ดอท คอม หมดแล้ว หมดเลย
พูดดิพูด
สวัสดีครับผม
วันนี้เรามาอยู่ที่หลังบ้านเนี่ยหลังบ้านจริงๆเรามาดูการรื้อครัวแล้วเดี๋ยวจะติดตั้งครัวใหม่
ครับ
ครัวเก่าของเรามันเริ่มซึมและบวมและน้ำดูนี่ไม่อัดซึ่งเราได้ครัวใหม่มาจาก King Kitchen ครับผม
อุ้ยดีเลยครับ
ไปดูพี่เขารื้อดีกว่ามึงจะไปช่วยเขาเหรอฮะเฮ้ยถอยถอยพี่
บวมยับเลย
เออบวมบวมจริงอุ้ยสภาพสภาพเราเละเทะเหมือนกันนะ
โอ้โห เหมือนจะเป็น indoor นะพี่บ้านเราเนี่ย
มันก็สร้างโครงสร้างแต่มันก็ยังโดนน้ำสะเก็ดไหลลงมาอยู่มันเลยทำให้ครัวเรามันเปื่อยเนี่ยเห็นป่ะ
ครับ
ไม้อัดมันก็เลยแบบพังง่ายโดนน้ำไม่ได้
อืม
แข็งว่าลองเทสดิ
ไม่เป็นไรอีกแล้วเหรอทำใช้เวลาทำกี่วันนะ
วันเดียวแป๊บเดียวติดตั้งวันเดียวเสร็จไหมจริงๆแป๊บเดียวเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับผม
อันนี้พี่ เฮ้ย พี่โชว์พี่โชว์
ทั้งหมดเลยเหรอ
เฮ้ยทำไวมากนะฮะชุดเครื่องครัวนะฮะของ King Kitchen โอ้ยสวยดูดูแข็งแรงอ่ะเพราะว่าดูแข็งแรงก็คือดูข้างนอกก็แข็งแรงของจริงก็แข็งแรงนะครับ
เป็นวัสดุที่กันน้ำกันปลวก
อ๋อไม่รั่วแล้วเหรอ
ไม่รั่วไม่รั่ว
ทำไวอ่ะเออรู้อย่างนี้เปลี่ยนนานแล้ว
เออ
นะฮะแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะจากโปรไทยเมื่อกี้พี่เปียวสาธิตไปแล้ว
อะไรโชว์มาดิเราโชว์มาดิ
ชัวดูดูเด้อ
เฮ้ยดูดดูดเครื่องดูดมูดดูด
เฮ้ย โคตรเท่ มันดูดมันดูดแล้วก็
นี่ไงเปิดออโต้แล้วมันก็จะดูดแล้ว
อ๋อมันดูดแล้วมันดูดแล้วเมื่อกี้อันนี้มันปรับความแรงได้เปิดไฟปิดไฟได้นะฮะตั้งเวลาได้
ใช่ ปรับความแรง ปิดปิดปิดนี
อ่าปิดเอ้ยไม่ต้องสัมผัสเพราะว่าแบบบางทีมือเปื้อนหรือกำลังทำอาหารอยู่นะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นเตาไฟฟ้านะฮะโปรไทยมีระบบแบบกันอุบัติเหตุความร้อนอย่างเช่นแบบบางทีมันร้อนอยู่มันก็จะมีการล็อกเตือนว่าตอนนี้มันกำลังร้อนอยู่บางทีแบบไม่รู้เอามือเอามือไปแตะแล้วก็
่โอ้โห อ่าไม่งั้นเดี๋ยวเด็กดื้อชอบมือไปแตะ อืม
พองโอเคนี่มีเตาอบนะฮะอุณหภูมิสูงถึงสองร้อย ห้าสิบองศานะฮะกระจายความร้อนแบบ ทรี ดี นะฮะโอ้โหดูผม
ใช่เหรอ
ผมผมศึกษากว่าจะมาติดเนี่ยผมหาข้อมูลหมดเลยเนี่ยเขาทำดีติดตั้งดีดูดิพี่เปียวจัดแจงแล้วนะฮะติดตั้ง
โอ้โห จองมาแล้วเรียบร้อย
แป๊บเดียว
สามชั่วโมงโดย
ฮะ
ไม่ถึงวันพี่
ประมาณ
ประมาณสามชั่วโมงไม่ถึงวันโอเค
ใช่ติดตั้งเร็ว
คือนานสุดก็คืออะไรรู้ไหมขั้นตอนการเลือกว่าจะเอาแบบไหนถ้าอยากได้แบบเราเขามีช่องทางออนไลน์ติดต่อทั้ง
อ๋อ ครับ
Facebook
เป็นแฟนเพจ
อ่าแฟนเพจนะฮะก็ขึ้นตรงนี้ให้เลยนะครับหรือตามโฮมโปรเมกะโฮมบุญถาวรไทยวัสดุโหหาได้ทั่วไปต่างจังหวัดก็มีนะครับกรุงเทพหาง่ายโคตรเจ๋ง
ไทยวัสดุ ง่ายง่าย สวยมากเหมือนบ้านผมเลยบ้านผมก็อันนี้แหละ
ใช่เหรอเหมือนกันเหรอ
ใช้ใช้นี้เลยเออผมชอบอันนี้ว่ะ
อ๋อ คิงคิงคิงเฮ้ยพัง และตอนนี้ครับครัวเสร็จแล้วทุกคน ผมจะพาไปดูครัวใหม่ของทำเองกินเองนะฮะของสตูเรามาดูแล้ววู้ อินเสิร์ตสวย เป็นไงทุกคนนะฮะตะแกรงอันนี้มาใหม่เพิ่งเห็นนะฮะตะแกรง Big Kitchenware นะฮะมันเป็นสแตนเลสแล้วก็ทนนะฮะทำทันสมัยแล้วก็ที่สำคัญนะผลิตโดยคนไทยหาซื้อง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปมีหมดนะฮะพี่เปียวครับในฐานะที่พี่เปียวอยู่บริเวณนี้เยอะที่สุดกว่าคนอื่นๆนะฮะเพราะพี่เปียวเป็นแม่บ้านที่ดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยนะฮะพี่เปียวเป็นยังไงบ้างครับกับครัวนี้
พี่ชอบตัวนี้
อ่า
มันทำให้ไม่ฉุนเวลาทำอาหารนะ
เออ
มันทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ดูสะอาดสะอ้าน
ก็ถูกใจพี่เปรียวนะฮะ
ใจเยี่ยมมาก
ถูกใจ <laughs> เดี๋ยวรอดูคลิปนะหลังจากนี้ทำเองกินเองผมจะทำตรงนี้เพื่อให้สมกับครัวใหม่ของเราเพื่อเป็นการอัปเกรดครัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมโอเค รอดูทำเองกินเองนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย